สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นๆเนาะใกล้ค่ำแล้ว วันนี้มีโอกาสได้เจอน้าอุทัยแล้วนะครับนานๆได้เจอกันที นะครับจะมาดูผลจากการเสริมหน้าดินของน้าอุทัยที่ได้ลงคลิปไปว่าขนหน้าดินมาเตรียมให้ทุเรียนแต่ว่าตอนน้าอุทัยเสริมหน้าดินไม่ได้มาทำคลิปให้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เสริมไปแล้วเสริมไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับมาดูการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนเดี๋ยวมาถามน้าอุทัยเนาะทุเรียนต้นนี้ที่น้าอุทัยบอกว่า ตอนแรกมันเหลืองใบมันเหลืองตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ อาการใบเหลือง ครับหลังจากเสริมหน้าดินไปก็เดี๋ยวให้น้าอุทัยเล่าให้ฟังนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอีกสักคลิปนะครับว่า เสริมหน้าดินไปแล้วนะครับทุเรียนเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นดินดานเพราะว่า ดินไม่มีจุลินทรีย์นะครับคราวนี้ผมมาสังเกตดูว่าใบมันจะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ทีแรกที่ว่า ยังไม่เสริมหน้าดินยอดจะไม่ค่อยออกนะครับ
ออก
ยอดจะไม่ค่อยออกแต่แสดงว่าระบบรากอาหารการกินเขาไม่พอกินนะครับคราวนี้ผมก็เลยเอาหน้าดินมาให้นะครับมาเสริมหน้าดินตามที่ผมเอาหน้าดินมากองไว้แล้วก็ถ่ายทำไปครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ผมเสริมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสริมครบทุกต้นแล้วเนาะ
ดู ทุกต้นแตกยอดนะครับช่วงนี้แตกยอดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูว่า
นี่เสริมหนาไหมครับเนี่ย
10 เซนครับ 10 เซนนะครับ
10 เซน รอบนี้เสริม10 เซนเลยนะครับ
เสริม10 เซนเลยนะครับเพราะว่าผมจะให้พี่น้องดูรากทุเรียนนะครับเนี่ยครับ ดูครับเนี่ย นี่คือรากทุเรียนนะครับเนี่ยเขาจะขึ้นลอยขึ้นมาหานะครับกำลังตอนนี้กำลังลอยนะครับกำลังลอยขึ้นมานะครับเนี่ยครับเนี่ย ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ไม่อยากกลัวให้เยอะนะครับเนี่ยกำลังลอยขึ้นมากินอาหารนะครับมากินอาหารชั้นใหม่นะครับ
มาหาอาหารชั้นใหม่เนาะที่เราให้ หน้า
แต่การเสริมหน้าดินนะครับอย่าให้หนาเกินนะครับถ้าหนาเกินรากเขาจะหายใจไม่ได้เขาก็จะมีปัญหาเน่านะครับ บริเวณโคนเรายังไม่เสริมนะครับเราจะเสริมบริเวณรอบๆทรงพุ่ม
รอบทรงพุ่ม
นะครับ
อ๋อ
สังเกตดูได้นะครับว่า ดินของผมนะครับ
เนี่ยตัวการันตีครับ
จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะมีด้วงใหญ่มาอาศัยอยู่เพราะว่าดินนะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับด้วงใหญ่จะไม่อยู่นะครับพวกนี้มันจะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวพี่น้องนะครับคอยติดตามดูนะครับว่า หน้าดินของผมนะครับ
เสริมนานนะครับ
จากที่ผมเสริมนะครับเสริมครั้งเดียวนะครับอยู่ได้ปี2ปีนะครับสำหรับที่ผมเสริมนะครับเพราะว่าผมเสริมรู้สึกว่าเยอะมากนะครับเยอะอยู่แต่ไม่ให้หนานะครับให้กว้างนะครับให้กว้างแต่ไม่ให้หนานะครับ
อ๋อ ไม่ให้หนามากแต่กระจายทั่ว
ครับเพราะว่า ถ้า ครับกระจายก็ทั่วเพราะว่าถ้าเราเสริมหนานะครับแล้วนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับรากขึ้นหายใจไม่ได้คราวนี้พอดีผมหน้าดินผมค่อนข้างจะมีเยอะเนาะผมก็เลย
<laughs> น่าอิจฉาเนาะ
เสริมให้เต็มที่นะเสริมให้เต็มที่แล้วก็ให้บริเวณกว้างนะครับสังเกตดูได้นะครับผมจะเสริมกว้าง
น่าอิจฉา ปีหน้าอีก 5-6 ตันเนี่ยที่ทำไว้นะ
ครับนะครับ ปีหน้าจะหลายตันอยู่ ปีนี้เอามา3 ตันกว่าเนาะ
สุดยอด ก็
นะครับ
เริ่มดีเนาะเสริมไปแล้วแต่ 2 อาทิตย์ใช่ไหมนะเนาะ
เริ่มเลย ครับ 2 อาทิตย์ นะครับ แต่ถามว่ายังไม่ขึ้นมากินเต็มที่นะครับพอ
เริ่มเนาะ
เริ่มนะครับ
เริ่ม
แต่ใบเข้มขึ้นเนาะใบเข้ม
ใบตอนแรกมันเป็นไงนะครับใบตอนแรกมันออกสี
รู้สึกว่าใบเข้ม ตอนแรกใบจะเหลืองๆนะครับออก
ออกเหลืองแบบนี้ไหม
จะเหลืองๆแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้ ออกลักษณะแบบเหลืองๆคล้ายๆใบกล้วยเหลืองๆนะครับ แต่ว่าพอเสริมหน้าดินเข้าไปรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงมากเลย
เนี่ยยอดนี้มันออกใหม่ใช่ไหมนะนี่
ครับออกใหม่นะครับ เนี่ยคือยอดออกใหม่นะครับ ออกใหม่เลยเนี่ย
นี่นะครับ
กำลังถอดยอดออกยาวเลยนะครับ
กำลังเป็นดาบ
เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกต้น
เป็นหอกเป็นดาบนะ
ข้างๆกันนะครับ ข้างๆกันที่ผมเสริมหน้าดินเหมือนกันนะครับ ทุกต้นผมเสริมหน้าดินหมดนะครับ60 กว่าต้นนะครับ แต่นะครับ ออกยอดที่ยาวๆนะครับ มีอยู่ หลายต้นนะครับ สังเกตดูได้นะครับ เนี่ย มันจะเหลืองๆนะครับที่แรกพอเติมหน้าดินเข้าไปสุดยอดเลยนะครับถอดยอด
ถอดยอด เนี่ยครับยอดนะครับยอด
ยาวเลยครับ
เนี่ยมันออกมาใหม่การันตีว่ามันออกมาใหม่นะนี่นะเนาะ
ออกใหม่ทั้งนั้นนะครับ แล้วใบเก่าก็ยังอยู่นะครับ ใบเก่ายังอยู่ในช่วงฤดู โดน หน้าฝนเนาะช่วงไม่ใช่หน้าฝนนะหน้า
หน้าหนาวเนี่ย
หนาวเนาะช่วงแถบนี้ใบจะร่วงทั้งหมดนะใบจะร่วง ซีกเดียวนะครับ แต่พอเจออากาศร้อน ทุเรียนโตเร็วนะครับ อากาศร้อนมันชอบอากาศร้อน ร้อนชื้นนะครับ เพราะว่าดินนะครับ เราจะให้มีความชื้นนะครับ พอประมาณนะครับเนี่ยครับ จะไม่แฉะนะครับสังเกตดูพี่น้องจะไม่แฉะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาจนแฉะจนเปียกนะครับ
ถ้ารถจนแฉะนี่มีปัญหาเรื่องรากใช่ไหม
ถ้ารดจนแฉะจนเปียกนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องรากนะครับ เราก็สังเกตดูเอานะครับ ประสบการณ์ก็คือการทำนะครับพี่น้องครับ
ต้องลงมือทำนะ
ครับทุเรียนเรียนไม่จบเหมือนเขาบอกนะครับเนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์นะครับ จะให้มาดูอีกว่าทุเรียนที่ผมเสริมหน้าดินจะครบทุกต้นไหมนะครับขนาดต้นที่เป็นเชื้อรานะครับ
ศพ
ยังต่อยอดได้เฉยนะครับ เพราะว่า ผมลดหัวเชื้อไตโคนามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเอาหน้าดินมาให้เขาก็ พอตามเขาไปได้นะครับ ยังไม่ตายนะครับ
ครับ
ยังไม่ตายนะครับ
ครับ เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เนาะให้ครบเดือนก่อนคอยดู การเปลี่ยนแปลงของต้นทุเรียนเนาะ
เพราะว่ายอด
ที่เสริมหน้าดินไปเนาะ
เขาออกครั้งหนึ่งเขาจะออกไปยาวมากเลยครับ เป็นคืบสองคืบนะครับ ทุเรียนช่วงนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับ ใกล้จะ3 ปีแล้วนะครับเนาะ
ทดแทนปุ๋ยหมักเลยสบายๆเลยหน้าดิน
ใกล้จะ 3ครับ
ไม่ต้องอะไรมากเลยเอาใบไม้หมักหมมน้าเนาะของน้าเนี่ย
ครับใบไม้หมักหมมแค่นี้เองนะครับง่ายๆรอให้มันแค่ข้ามปีเกษตรกรขี้เกียจนะครับ
รอแค่ให้มันข้ามปีผ่านหน้าฝนไปมันก็เปื่อยเนาะ <laughs>
<laughs> ครับสวัสดีครับ
โอ้